ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันค่ะ วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องชุดนี้ค่ะ The Wandering Star Tarot นั่นเองนะคะ ของคุณ Cat Pierce ไพ่ชุดนี้เนี่ยจะมี ว้าว จะมีทั้งหมด แปดสิบ ใบค่ะ แล้วก็มีในส่วนของ guidebook มาให้ด้วยนะคะ ให้ดูด้านข้างของกล่องเขากันก่อนนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ กล่องไม่ได้เดินดิ้นทองแต่อย่างใด ไม่ได้เดินแบบว่าวิงวิงแบบสีทองทองนะคะ ไม่ได้มีแบบ อ่า เป็นแบบด้านๆแบบนี้เลยนะคะ กล่องเขานะคะ แล้วก็แน่นอนด้านในก็จะคล้ายๆกันแหละ คิดว่านะคะ แน่ น่าจะเหมือนเหมือนกันนะคะ อืม แอบมีรอยเล็กน้อยนะคะ นี่ชุดนี้ อ่า There is a universe inside you เขาบอกว่า อ่า ภายในตัวเราทุกคนนะเนาะ จะมี universe อยู่ จะมีจักรวาลอยู่นั่นเองนะคะ แปลว่าอะไร โอ้ย คุณสามารถเรียกทุกอย่างได้นั่นเองนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณแล้ว The Wandering Star Tarot นะ เขาบอกว่า อืม ชุดนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับ คล้ายๆกับเป็นเครื่องมือในการที่ เป็นเครื่องมือได้ไหม เป็นเข็มทิศในการที่จะทำให้เราเนี่ยต้องการที่คนที่เหมาะกับคนที่อยากจะค้นหาค้นคว้าหาตัวตน ย้อนเข้าไปภายในหรือหาคำตอบภายในจิตใจของเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาบอกว่าไพ่ชุดนี้จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถที่จะ หาคำตอบได้นั่นเองเป็นเหมือนเข็มทิศให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเนาะว่า เอ๊ะ ข้างในเนี่ย เป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่ามี แปดสิบ ใบเนาะ ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ไพ่ทาโร่ถูกไหม แล้วก็เขาจะมีไพ่แถมพิเศษ ไพ่แถมพิเศษ ไพ่พิเศษมาให้อีกสองใบ เป็นไพ่ที่แบบทรงพลัง แห่ powerful energy นะคะ อ่า ในหมวดของที่เป็น Major เนาะ ก็จะมี The The Mother Star นะคะ เหมือนอารมณ์ยานแม่เลย <laughs> คือเมื่อกี้ฟังแล้วแบบ เอ๊ะ ยานแม่ ไม่ใช่ Mother Star นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Creator ค่ะ อืม Creator นี่คือผู้สร้างเนาะ เหมือนพวกเราเราทุกคนใช่ไหมคะ เราจะเป็นผู้สร้างนะคะ ทุกคนคือ Creator นะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ เราสามารถสร้างทุกอย่างได้ตามที่เราอยากจะได้ นั่นคือ อ่า แอบรู้สึกไปถึงคำว่าแบบเหมือนกับกฎ กฎแห่งการดึงดูด กฎของจักรวาล อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ โอ้ย ทำไมมันเป็นรอยนะคะ นี่นี่นี่ แล้วก็ให้ดูด้านข้างแบบนี้เนาะ กล่องเขาก็จะมีแบบว่าติด ติดกาวแบบนี้นะคะ ติดกาวกับ หมายถึงว่าเอากระดาษสีดำมันเนาะ แปะเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นแบบแอบมีแบบ อืม เล็กๆอย่างนี้ นะคะ นี่นี่ เอ๊ะ ไม่ปรับโฟกัสนะคะ โอเค แล้วก็ จะมีคู่มือมาให้หนึ่งเล่มแบบนี้ขนาดกระทัดรัดนะคะ แล้วก็หน้าตาน่ารักมากเลยนะคะ คือแบบสีแบบ คือเรามีความรู้สึกว่าเป็นภาพที่แบบไม่ได้สวยว้าวเนาะ แต่ว่ามีความน่ารัก มีความแบบว่า เอ่อ สีสัน colorful อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านใน อา ข้างในกล่องนี้นะคะ ก็จะมีแบบว่าเขียนไว้นะคะว่า there is a universe inside you แล้วก็มีตัวไพ่มาให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อืม ตัวกล่อง อืม โอ้ กล่องมีอะไรด้วย อันนี้นะคะก็จะเขียนว่า there is universe inside you เหมือนกันกับตัวปกหลัง <laughs> ตัวกล่องข้างหลังนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นรูปของ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆเห็นก็จะเป็น เป็นดวงดาวนะคะ เป็นแบบจักรราศีใช่ไหม เป็นหมู่กลุ่มดาวหมู่ดาวเนี่ยค่ะ อยู่บนท้องฟ้า อยู่ในจักรวาลนะคะ นี่นะคะ สวยไหม สวยไหม เหมือนอารมณ์ดูท้องฟ้าจำลองไหม ไม่ใช่ <laughs> อ่ะ มา โอ๊ย เด็กๆบอกว่าไม่รู้จักค่ะท้องฟ้าจำลอง รู้จักไหม รู้จักสิ เขาต้องพาไปทัศนศึกษาใช่ไหม อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไพ่ทั้งหมด แปดสิบ ใบ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน แหม ตื่นเต้นนะเนี่ย ไม่ได้แบบอัดคลิปนานแล้วนะคะ ก็จะแบบแอบทำอะไรไม่ค่อยถูก <laughs> ตัวคู่มือนะคะ ก็จะเป็นเล่มแบบเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของตัว introduction นะคะ อืม จักรวาล มี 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 universe อยู่ภายในตัวคุณนี่แหละนะ เขาคอยที่จะแบบเหมือนกับฉายแสงออกมา รอคอยที่จะฉายแสงออกมา แล้วก็ อ่า รอให้คุณไปค้นพบเขานั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสิ่งอะไรที่แบบ Amazing มากอยู่ภายในตัวคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ไพ่ชุดนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเครื่องมือที่จะคอยช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยค้นหาค้นพบค้นเจอเขานั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูชุดนี้กัน อันนี้เขาเขียนเกริ่นนำกันก่อนนะคะ แล้วก็ understand this this deck นะคะ ก็เขาบอกว่า ชุดนี้เนี่ยจะมี major เมื่อกี้เราบอกว่า major เท่าไหร่นะ ยี่สิบสอง แล้วบวกอีกสองเนาะ ใช่ไหม ใช่ ยี่สิบสอง แล้วก็มี bonus card อ๋อ เขาใช้ว่า bonus card นะคะ เป็นไพ่โบนัสเนี่ยที่แบบว่ามีแบบ unique มากๆสำหรับชุดนี้ก็คือว่าเป็น The Mother Star แล้วก็ The Creator The Mother Star เนี่ยก็คือเป็น powerful yes card เป็น yes เป็นแบบเมื่อไหร่เปิดไพ่มาสม สมมุติถาม <laughs> อ่าฉันจะได้รับสิ่งนี้ไหม จะได้รับความสำเร็จไหม yes อ่า Mother Star ขึ้นมาก็บอกว่า yes ค่ะ <laughs> คือให้ความหมายในเชิงที่มันเป็น positive ละกันว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ในเชิงของ เอ่อ creator card จะบอกบ่งบอกถึงความเป็นแบบว่าเหมือนกับแบบ เอิ่ม น่าจะแบบไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะ แทนคำว่า no เอ่อ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ถ้าอ่าน ถ้าแปลไม่ผิดนะคะ อ่ะ minor ค่ะ minor arcana นะคะ ห้าสิบหก ใบ อันนี้ก็ ชุดก็จะเหมือนกับชุดอื่นๆเลย ก็คือจะเป็นแบบ ไพ่ไม้ ไพ่ถ้วย ไพ่เหรียญ ไพ่ ไพ่ดาบ ไพ่เหรียญนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีบอกไว้ด้วยว่า อ่ะ โอเค อันนี้นะ เป็นตัวแทนของธาตุอะไร อ่า อย่างเช่นแบบเหรียญก็จะเป็นธาตุดินใช่ไหม Earth นะคะ แล้วก็ในส่วนของ represent เอ่อ บอกถึงว่าความหมายของเขาด้วยเนาะ เออ เผื่อใครที่เป็นมือใหม่ก็อาจจะได้อ่านตรงนี้ได้ด้วยเนาะ Using this deck นะคะ ตั้งคำถามค่ะ อา เขาก็จะบอกถึงวิธีการตั้งคำถาม อา หรือว่าอยากจะใช้แบบนี้ไหม A card a day สมัยหนึ่งก็จะแบบ เอ่อ ก็จะมีแบบเล่น pick a card เป็นแบบ card of the day หรืออะไรอย่างงี้ก็มีเนาะ อา อันนี้เป็น three card spread นะคะ ก็จะเป็นแบบไพ่แบบ สาม ใบ ใช้ดูแบบ สาม ใบ ดูอดีต ปัจจุบัน อนาคต นั่นเองนะคะ ก็หลาย ๆ คนชอบใช้ใช่ไหม เล่าเรื่องราว เป็นไพ่ที่เล่าเรื่องราวไป <chuckles> อา ไหนเล่าหน่อยซิว่าถ้าเกิดว่าซื้อของชิ้นนี้มาแล้วฉันจะได้อะไร เอ๊ย ไม่ใช่ อะไรนะ เอ่อ จะ จะเกิดอะไร เออ จะเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเล่าเรื่องราวเป็นอารมณ์ประมาณคล้าย ๆ เล่าเรื่องราวไปเนาะ เอ่อ แล้วก็ Wandering Star Spread อย่างงี้นะคะ อา อันนี้ก็จะมีอธิบายให้ฟังด้วยว่าคืออะไร ไพ่แต่ละตำแหน่งคืออะไรยังไงนะคะ คำถามอะไร แล้วก็ Celtic Cross ค่ะ อา หลาย ๆ คนอาจจะรู้จักอันนี้ดีเนาะ แล้วก็ reverse meaning อา ไปดูซิเขามีอธิบาย reverse ของเขาด้วยนะคะว่า เอ่อ อืม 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 อ่า ไพ่ชุดนี้ของเขา เขาไม่ได้ใส่ reverse เข้าไปให้ค่ะ เขาไม่ได้เน้นในการดูไพ่แบบหัวกลับนะคะ หัวกลับคือแบบนี้นะคะ นี่ reverse นั่นเอง โอเคค่ะ แล้วก็ why I'm not opposed to reverse อืม อืม โอเค เรียกว่า เอาเป็นว่าเขาไม่ได้ คือเขาไม่ได้แนะนำในเรื่องของการอ่าน reverse ให้นะคะสำหรับไพ่ชุดนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เวลาเราเปิดออกมาแล้วไพ่มันจะกลับหัวกลับหางก็ ก็อ่านไปตาม ตาม ตามนั้นได้ ตามหน้าไพ่ได้เลยนะคะ โอเค ไพ่ใบแรก นี่ The Fool แน่นอนค่ะ เขาก็จะมีความหมายให้นะคะว่า โอเค The Fool นะ ชื่อไพ่คืออันนี้ แล้วก็ Purify ในส่วนของ เอ่อ ความหมายหรือคีย์หลักๆของไพ่ใบนี้คืออะไรนะคะ เพื่อให้เราจำง่ายขึ้น แล้วก็อธิบายความหมายตรงนี้นะ แล้วก็ เอ่อ น่าจะ guideline ให้ได้บ้างว่าแบบ เออ โอเค มันแบบควรจะต้องทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเหมือนเป็น เหมือนเป็น quote ที่ใส่มาให้ด้วยนะคะ เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรนะ quote คำพูดอะ เออ เนาะ ที่แบบประโยคเด็ดๆ ประโยคเด็ดๆเนี่ย ที่แสดงถึงข้อความถึงไพ่ใบนั้นๆนะคะ จะได้ทำให้เราเก็ตได้ง่ายขึ้น จำได้ง่ายขึ้น เข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค ไพ่ทั้งหมด ยี่สิบสอง เนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวที่เป็นพิเศษ ไพ่โบนัสนั่นเองนะ แน่ The Mother Star เนี่ย ความหมายก็คือ yes เห็นไหมคะ แล้วก็ในส่วนของ Creator ความหมายก็คือ no นั่นเองนะคะ อืม อืม โอ้ดูรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยชัด And the path has that has led you to where you are today นี่ค่ะ เขาก็จะอธิบายให้เราฟังก่อนเนาะ แล้วก็จะได้ให้ความหมายของ Mother Star ว่าคืออะไร Creator คืออะไร อ่า แต่ว่า key หลักๆก็คือ no เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอดีเห็นเหลือบมาเห็นอันนี้ เขาบอกว่าให้ choose wisely ค่ะ อ่า ไม่ได้บอกว่า เออ ถ้ามันตอบ no แล้วคุณจะแบบ เออ ก็ไม่ คือไม่ได้ให้เอาไพ่เป็นตัวนำชีวิตเนาะ ต้องบอกกันอย่างนั้นก่อน ไม่ได้ให้ไพ่เป็นตัวนำชีวิต เมื่อไหร่ไพ่บอกว่า yes เฮ้ย ดีใจจังเลย แบบ โอ้ ฉันจะทำตามเลย ก็ดูงมงายไปใช่ไหม อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าไพ่บอกว่า no โอ้ ตายแล้ว เสียใจมากเลย นู่นนี่นั่นโน่น เพราะฉะนั้นพอไพ่ no ขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่อยากจะให้ระวังก็คือ คือเขาบอกว่า เอ่อ ให้เลือกดีๆ เลือกให้มันแบบไม่ ให้หาข้อมูลเยอะๆ ประกอบการอะไรอย่างเงี้ย ประกอบการตัดสินใจอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค โอ้ ให้ความหมายดีนะเนี่ย อ่า Minor ค่ะ ไพ่ชุดแรกคือไพ่ไม้นี่ค่ะ ก็ตัวองค์ประกอบของคู่มือก็จะคล้ายๆกันกับเมื่อกี้เนาะ ไพ่ Major นะคะ Minor ก็จะเหมือนกัน ก็จะมีคีย์ความหมายให้นะคะ หลักๆ อืม โอเค ทั้งหมด อันนี้เป็นคู่มือนะคะ แล้วก็ถัดมาสิ มีอะไรบ้างด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็น acknowledgement นะคะ ก็เป็นการแบบเหมือนกับ โอ้ ขอบคุณใช่ไหม Great thanks to all my family friends and fans อ่า เขาก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ โอเค แล้วก็มาพูดถึงตัวผู้เขียนกันบ้างนะคะ Cat Pierce เนี่ยเขาเป็น singer อ๋อเหรอ ไม่รู้จักเลย <laughs> songwriter แล้วก็เป็น visual artist นะคะ แล้ว self proclaim เอ่อ อ่านไม่ออกนะคะ <laughs> ข้ามไป and spiritual evolution นะคะ enthusiast enthusiast แปลว่า นักสร้างแรงบันดาลใจ แห่ไม่ใช่ เหมือนแบบว่าคนที่คอยกระตุ้นแบบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณอะไรประมาณอย่างงี้นะ โอ้ ว้าว เป็นชื่ออาชีพที่เท่ดี แปลกดีนะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะทำหลายอย่างนะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้ก็จะเป็นประวัติของเขา ข้างหลังก็จะมีเขียนประวัติให้นะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้ก็จะเป็น reference ของทาง Hay House นั่นเองนะคะ นี่คนนี้ค่ะ คนนี้ คนนี้ เพื่อนๆรู้จักกันหรือเปล่าสวยเหมือนกันนะเนี่ย อืม โอเค แหมเขาเป็นนักร้องนะ โอเคค่ะ ก็อันนี้ส่วนคู่มือนะคะ แล้วก็ถัดมาก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวไพ่กันบ้างนะคะ มาค่ะ ดูไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าด้านหลังไพ่ของเขาเป็นแบบนี้ อ่า คุ้นกันหรือยัง หลายๆคนเห็นแล้ว หลายๆคนไปลองเล่นแล้วใช่ไหม แล้วก็หลายๆคนเนี่ยไปตามเล่น pick a card แล้วใช่ไหม เออ อันนี้นะคะ ตัวไพ่เนี่ยจะมีความหนาค่ะ สังเกตได้จากการรวมกองเมื่อกี้เนาะ มันจะ มันจะใหญ่มาก แล้วก็แบบว่า กองมันจะสูงมากนะคะ เนี่ยค่ะ มันหนาขนาดนี้เลย นะ แล้วก็แข็งแรงมาก กรีดไพ่แบบ แบบ แบบที่ไอ้นี่ไม่ได้นะ เดี๋ยวไพ่หักหมดนะคะ เพราะมันดูเป็นกระดาษนะคะ อ่ะ โอเค มาดูด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้านหน้าของไพ่ ไพ่จะเป็นแบบ แบบ แบบฉบับด้าน <laughs> นะคะ ก็จะไม่ได้มีการเคลือบเงาวิ้งว้างแบบนั้นนะคะ แล้วก็ไปดูนี่ค่ะ ใบที่สอง Magician นะคะ High Priestess นะคะ อ๋อ หน้ากล่องของเขานะคะ ก็คือ High Priestess นั่นเองค่ะ Empress ค่ะ น่ารักเหมือนกันนะคะ ตัวการ์ตูนแต่ละตัวนะคะ <laughs> Hierophant นะคะ โอ้ The Lovers ค่ะ อู้ อันนี้เหมือนสมุดภาพระบายสีเลยนะคะ ใช่ไหม ใครเคยเล่นมั่งนะคะ ที่เขามีแบบว่า color book ที่เป็นให้ระบายสีนะคะ เพื่อฝึกสมาธินะคะ Devil ค่ะ ว้าว The Tower ดูภาพดูสดใสเนอะ Tower เขานะคะ อ่า มีดวงตาอยู่ด้านบนนี้ด้วยนะคะ อืม เมื่อเกิดการแบบแตกหัก พังลง ก็อาจจะมีการเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะ มีต้นไม้เกิดขึ้นด้วยเห็นไหม อืม เนี่ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ เพื่อนๆ <laughs> ง่าย ง่ายขึ้นมานิดนึงก็คือว่านี่ค่ะ เห็นปะ แอะ เพื่อนๆบอกเห็นอะไร นี่ ด้านขอบเนี่ยค่ะ ขอบขอบเขาเนี่ย เขาจะใส่ความหมายไว้ให้ด้วยนะคะ เผื่อว่าใครที่แบบ เอ้ย มันคืออะไรหรอ นี่ค่ะ district day <laughs> destruction นะคะ destruction การทำลายล้าง <laughs> enlightenment นะคะ นี่ release ค่ะ destruction อ้าว enlightenment โอเค <laughs> release คือเป็นการบอกอธิบายคีย์ของภาพนั้นๆด้วยนั่นเองนะคะ นี่เช่นกันกับอันนี้ อันนี้ใส่ว่าอะไรเนี่ย guiding light inspiration นะคะ faith hope miracles โอ้ อันนี้ไม่ได้ซ้ำกันเนาะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ซ้ำกันนะ โอเค อันนี้ค่ะ ก็จะมีความหมายบอกเพื่อนๆด้วยสำหรับใครที่แบบ เอ้ย เดี๋ยวจำไม่ได้อ่ะ ไม่ต้องจำนี่ เขาบอกไว้ให้เลยที่ภาพเขาเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปรอดู minor ด้วยนะ ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่าว่ามีความหมายแปลไว้ให้ด้วยบอกไว้ให้ด้วยนะคะ นี่ The World ค่ะ โอ้ว้าว Exact มากนะคะ แล้วก็ Mother Star Mother Star ค่ะ แล้วก็ Creator นี่นี่อ่าสองใบนี้คือไพ่โบนัสพิเศษค่ะ Mother Star กับไพ่ Creator นะคะ อืม แล้วก็ Ace of Wands ไหนดูซิมีไหมอ่ามีค่ะ เขาจะมีความหมายให้ด้านล่างนะคะ เผื่อใครที่แบบอยากจะได้ความหมายด้วยนะคะ ก็ดูจากตรงนี้ได้นะคะอ่าแต่ก็ ไม่แนะนำ ให้แปะ ให้แปะ คือเอ่อจะมีบางคนถามมาในเรื่องของตัวที่ว่าความหมายบางทีจำไม่ได้อย่างเงี้ย แปะได้ไหม แปะได้ค่ะ แปะที่ ที่ไพ่ได้ แต่ประเด็นคือ ชุดเนี้ยถ้ารวมกองก็เยอะแล้วเนาะก็หนาแล้วเนาะถ้าแปะเข้าไปอีกเนี่ยนะคะ มันก็จะหนามากเลยนะคะ ก็อันนี้ก็ฝึกดีไหมฝึกท่องจำภาษาอังกฤษกันดีไหมอ่าหรือว่าใช้ความรู้สึกใช้ใช้อ่าเรียกว่าครั้งแรก ๆ อาจจะดูโอเค two of wands หมายถึง plans นะ หมายถึง partnership นะ โอเค มันมีสองอันอย่างนี้อย่างนี้อ่าหมายถึงว่าเป็นการแบบในเรื่องของการเป็นคู่เป็น partner กันอะไรอย่างนี้ได้ไหมอย่างนั้นได้ไหมก็อาจจะต้องใช้แบบความทำความเข้าใจกับมันหน่อยละกันเนาะอันอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็น guideline ให้นะคะ ในส่วนของตัวความหมายของไพ่อ่าชุดนี้เป็นไพ่ไม้ค่ะห้าแต่ก็นะเป็นห้า ห้าไม้นะคะห้าไม้ก็โอ้เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ อารมณ์นี้ป่ะ Six of Wands นะคะ เป็นหกไม้หกไม้ก็กำลังรวบรวมมาใหญ่เลยนะคะ แบกไม้มาด้วยนะคะนี่ Glory ค่ะ แล้วเขาสวมมงกุฎมาด้วยนะคะ หมายถึงเรื่องราวของ Victory เรื่องราวของชัยชนะนั่นเองนะคะ กับพ่อนกฮูก แม่นกฮูกแสนสวยนะคะ อืม แล้วก็แปดนะคะ นี่เก้าค่ะ ดูบาดเจ็บนะคะ ดูดูที่แขนเขาบาดเจ็บด้วยนะคะ แต่เขาก็ยังคงสู้อยู่นั่นเองนะคะเก้าไม้ค่ะ แล้วก็สิบไม้นะคะ ดูซิเธออยู่ท่ามกลางกองเพลิงนะคะ แล้วก็มีอะไรไม่รู้รัดเต็มไปหมดเลยนะคะ ข้างหลังก็ไปแบกไม้ไว้อีก ไม่ใช่แบกไม้ เขาถูกมัดไว้กับไม้นั่นเองนะคะ และ Page of Wands ค่ะ Knight of Wands ค่ะ Queen แล้วก็ King อ่าเพราะฉะนั้นชุดสูทเมื่อกี้ที่เป็นภาพตัวบุคคลนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปแล้วคือ Page Knight Queen และ King นะคะ เหมือนกันกับชุดอื่นๆเลยนะคะ ตัวอันนี้เนี่ยใช้สัญลักษณ์ใช้ตัวชื่อไพ่เนี่ยเหมือนเหมือนกันกับชุดอื่นๆนะคะ เพียงแต่แค่แถม bonus track มาให้สองใบเท่านั้นเอง โอเคไพ่ถัดมาไพ่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแบบเร็วๆเลยเนาะเผื่อใครเบื่อที่จะฟัง นะคะ ก็จะได้แบบว่าดูอย่างเร็วๆได้นะคะ แล้วก็ไพ่ดาบนะคะ ไพ่ดาบ โอ้ เอาหางพันดาบไว้ขนาดนี้นะคะ ไม่ขาดให้มันรู้ไป <chuckles> แต่ดูขนลุกมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยว ๆ ๆ เสือขนลุกอะ ไพ่ดาบค่ะ โอ้ สามดาบปักใจนะคะ โอเค แล้วก็มาถึงไพ่เหรียญกันบ้างนะคะ โอ้ อันนี้สวยจัง ชอบชอบ สองเหรียญนะคะ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญนะคะ แม้กระทั่งเธอจะแบบว่าเดือดร้อนขนาดนี้เธอก็ยังดูดีอยู่ได้นะคะ เฮ้ อันนี้ก็สวยนะคะ Six of Pentacles ค่ะ Seven of Pentacles Eight Nine Ten and Page Knight และ Queen และ King นะคะ โอ้ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็หนามากๆ <chuckles> เป็นไพ่ที่แบบว่าคุ้มมากนะคะ <chuckles> คุ้มมาก เก้าร้อย กว่าบาทนะคะ แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ หนาขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่ทั้งหมด แปดสิบ ใบนะคะ ทีนี้เรามาลองสับไพ่กันนะคะ โอ้ โอเค ไพ่แบบนี้สับไพ่ได้ดีนะคะ ไม่มีความแบบเหมือนกับร่วงหล่นอะไรที่แบบจับไม่กระชับมือนะคะ ก็อันนี้ใช้ได้อยู่นะในส่วนของการที่สับไพ่ค่ะ แง แต่ว่าสับไปเรื่อยๆ ดิฉันว่าข้างๆก็จะพังเอานะคะ ก็อันนี้เนาะในส่วนของการสับไพ่ แล้วก็ในส่วนการกรีดไพ่กันบ้างนะคะ โอเค อันนี้ทำได้ใช้ได้เลยนะคะ โอเคเลยนะคะ สำหรับการกรีดไพ่นะคะ แล้วก็ในส่วนของไพ่ตัวนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าทำให้เราเนี่ย เอ่อ ย้อนเข้าไป <chuckles> ทำให้เราค้นหาสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเราภายในตัวจิตวิญญาณของเรานั่นเองนะคะ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เอามาแนะนำให้กัน ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนั่นเองนะคะ สำหรับชุดนี้ เอ่อ ที่ชื่อว่าอะไรเนี่ย นี่ The Wandering Star Tarot นั่นเองนะคะ เราเห็นว่าที่ในร้านหนังสือมีขายแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปดูได้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อน และถ้าเพื่อนๆชอบไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ